สวัสดีครับตาเปียน
สวัสดี
มื้อนี้นะครับ ผมสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามความฝันของตาเปียน ซึ่งงวดนี้นะครับ เพิ่นก็ได้ฝันแล้วนะครับ เพิ่นฝันว่าไปเที่ยวสวรรค์นรกนะครับ ก็เลยสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาฟังเหตุการณ์และก็ตัวเลขแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับผม ซึ่งฝันงวดนี้ตาเปียนเพิ่นก็บอกว่าฝันดีนะครับ เป็นฝันที่ดี หรือว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะครับ ผมก็เลยได้เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะ งวดนี้คุณตาฝันว่าได้ไปสวรรค์นรกนี่เป็นแนวใดแน่เนาะคุณตา
โอ้ย ฝันยังว่าไปเที่ยวสวรรค์ ครั้งแรกไปเที่ยวนรกก่อน ครั้งแรกฝันว่าไปเที่ยวนรก ไปยามพี่ยามน้อง ไปอยู่ ลงไปทางลึก ไปเห็นพี่เห็นน้องหมด พี่น้องนั่น อยู่นำธรรมชาติ ใต้ไปก็อยู่ธรรมชาติ อยู่นำเป็นกระท่อมกระท่อมอยู่ ไปเยี่ยมหมดทุกคน เยี่ยมกลับมาบัดนี้ กลับมาเขาพาไปขึ้นสวรรค์บัดนี้ พาไปเที่ยวสวรรค์บัดนี้ ไอ้ยม ไอ้คนที่พาไปน่ะ คนใส่สูทแดง ใส่เหน็บกระเตียว แบบถือดาบคนโบราณนั่นแหละวะ แต่ว่าคือแต่ก่อนก็ว่าคนโบราณนั่นแหละ ถือดาบสองคนมา พาไปเที่ยวนรกสวรรค์บัดนี้ พาไปเที่ยวสวรรค์บัดนี้ ไป ก่อนที่ไปได้น่ะ เขาพาข้ามสะพานไป สะพานใหญ่ เพราะเขาจูงแขนไป ไปได้ จูงแขนไปก็พอดีไปฮอด มันขึ้น คือยังเป็นเขา เป็นบัลลังก์ บัลลังก์สอง บัลลังก์สาม ขึ้นไปบัลลังก์บัลแรกเนี่ย มีไอ้ยมทูตอยู่ ยมทูตนั่นเพิ่นว่า ว้าย มาไหนนี่ เพิ่นว่าซั่น ว้าย ก็มาเที่ยวตัว อยากเห็นสวงสวรรค์ว่าซั่น เพิ่นมาบัดนี้เพิ่นว่า แน่ เป็นจังได เพิ่นว่าก็มาสิ มาเที่ยวมาได้อยู่ ก็พามา เพิ่นว่า ขายพามาบัดนี้ อยากไปเห็นพี่เห็นน้องบัดนี้เรื่องสวรรค์บัดนี้ เหินเพิ่นเอาขึ้นบัลลังก์สอง บัลลังก์สองมันอยู่ไอ้กระสูงแหละ เพิ่นพาขึ้นไป แต่ว่าก็ยังเป็นไอ้ตัวนี้ ยังก็เป็นรองยมทูต เป็นรองเทวดา เป็นไอ้ยมทูตหรือว่าใช่ไหม ตัวนี้บัลลังก์สอง แต่ตัวนี้บัลลังก์ก็ มีรองยมทูตไปพ้อไอ้พ่อเฒ่าเก่า พ่อเฒ่าลาวสิเสียไปแล้วล่ะ ลาวนั่นผู้ที่ได้บุญหลายนั่น ทานของใหญ่ ก็เลยแวะถามพ่อเฒ่า ไสล่ะแม่เฒ่าไปทางใดโดซั่น ง่าย แม่เฒ่าบ่ได้ขึ้นมานำใด เพิ่นว่าบ่เห็นกันจักเทื่อเด้ เพิ่นว่า บ่เห็นกันจักเทื่อกับแม่เฒ่า บัดนี้เพิ่นว่าหยัง เพิ่นว่า กะไผทำมันจังได๋ เพิ่นว่าซั่น ลาวทานของใหญ่ ลาวเป็นรองยมทูต ของสมัยโบราณของใหญ่เนี่ยเขาตีเอาเด้ ของโบราณเนี่ย เขาตีของแล้วเขาก็บริจาคของเขาวัดนะ ได้เป็นรองยมทูต บัดนี้แต่ลาวก็บ่ได้พาขึ้นไปสวรรค์อีกเด้ มีบักเพียผู้หนึ่งอีกพาไปขึ้นสวรรค์บัดนี้ ขึ้นห้องเทวดาชั้นสามบัดนี้ ขึ้นไปบัดเพิ่นนั่งบัดนี้ มาแล้ว เพิ่นนี่มาแล้วเพิ่นว่า เพิ่นนี่บ่มักหยังเด้เพิ่นว่าซั่น คนนี่มาตรฐานมันมักแต่น้ำจันทน์เพิ่นว่า น้ำจันทน์จักจอกเพิ่นว่า โอ้ย กราบเพิ่นพอดี ใส่สูทพุ่นเด้ เพิ่นใส่สูทไอ้ในแขนในขาเพิ่นใส่เพิ่นป่องป่องป่องเลย เพิ่นใส่มีแต่ทองเด้เพิ่น นี่ชั้นสาม บัลลังก์ทองแท้ แต่เพิ่นอยู่ผู้เดียว ก็ให้รองไอ้เทวดาน่ะพาขึ้นไป ขึ้นไปแล้วอยู่ผู้เดียว เพิ่นถามบัดนี้ มานี่เพิ่นว่าซั่น ให้มึงมานี่เพิ่นว่า มาก็ย่างไป รถไปกราบเพิ่น ไม่กราบเพิ่น เพิ่นก็ว่า ง่าย ไอ้เบิ่ง เพิ่นนี่มักน้ำจันทน์เด้เพิ่นว่า น้ำจันทน์เอาไป เพิ่นสั่งลูกน้องเพิ่น รองยมทูต แต่น้ำจันทน์มาจอกหนึ่ง จอกไม้ไผ่น่ะวะ บ่จอกหมู่นี่เด้ จอกไม้ไผ่ ไม้ไผ่เฮ็ดจอก เทมา มันมักจอกหนึ่งเพิ่นว่า ให้มันกินจอกหนึ่งน้ำจันทน์เพิ่นว่า ไม่ พอกินไปบ่น้ำจันทน์แล้ว บัดมันเหล้าคักๆ ตัวนี้บ่เข้าภาษาศัพท์นะ ว่าเหล้าคักตัวนี้ อันกินปั๊บ แม่นเหล้าเว้ย เหล้าอะ บ่แม่นน้ำจันทน์ดอกนี่ น้ำจันทน์นี่ละ ไอ้ เขาว่าไอ้น้ำจันทน์ภาษาศัพท์เขาเพิ่นเลย ว่าบ้านนี้ก็เลยจำได้เลยบัดนี้ ว่าเป็นน้ำจันทน์นี่คือเหล้า น้ำจันทน์จักจอกหนึ่ง พอเที่ยวสดแล้ว พอเที่ยวไอ้เมื่อแล้วที่มันมือพาเอาลูกมาส่งได้บัดนี้ มันกลับมาส่งได้บัดนี้ มันกลับมาส่ง กลับไปส่งบัดนี้ ลงมาก็ดึงความทางลงมา ตาม ลงมา เขาก็มาส่งนำทางเก่าจนฮอดทาง มาบ้าน ก็ฮู้เมียบัดนี้ บัดมื้อหลังสิไปอีกบัดนี้ เพิ่นบ่ให้ไปได้บัดนี้ ไอ้รองยมทูตนั่นบักผาแดงนั่นแล่นลัดใส่เลย ลัดใส่ห้ามได้บัดนี้ขึ้นไปบัดนี้บ่ให้ได้กลับมาได้เพิ่นว่า เที่ยวหลายเที่ยวบ่ให้ไป ให้ไปได้ให้พาเบิ่งแล้วบ่ให้ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกบ่ได้กลับได้บัดนี้เพิ่นว่าแบกดาบรัดเลย รองยมทูตไอ้พวกไอ้ผ้าแดงใส่ พวกมีดง้าวนี่ แล่นลัดเลยบ่ให้ขึ้นเขาบ่ให้ขึ้นไปสวรรค์ ไอ้พานรกเพิ่นก็พาไปอยู่ ไปหาพี่หาน้อง พ่อหมดอยู่ ในความฝันว่า ก็ ฝันนั่น ก็ฝันดีแล้วไอ้ ห่วยรองยมทูตว่า ก็ ฝันนี่ คนที่ได้เงินได้ทองเพิ่นได้เพิ่นว่า ฝันทุกเทื่อเพิ่นบอก ก็ถือหมดอยู่เด้ แต่ ต้านบ่ใครซื้อเลขปานใด เจ้าก็บางเทื่อก็ซื้อแล้วตาก็ถือนั่นล่ะต้องหันก็ถืออยู่ไอ้ สามตัวหน้า
เพิ่นหันกับหมานเนาะครับเนาะลอตเตอรี่นะครับเนาะ3 ตัวหน้า
ลอตเตอรี่สามตัวหน้าได้อยู่
บาดนี้
ได้
ลุงอันคุณตาลงมาแล้วบาดนี้เพิ่นว่าจังไดครับบาดนี้ตัวเลขบาดนี้เพิ่นให้
เพิ่นให้มาหั่นบ่
ครับผม
มาทางรถเลยบัดนี้ เลขมันแล่นวนอยู่บัดนี้ แล่นวนเลยเปิดไฟหน้ารถบัดนี้เห็นแต่เลขแดงจึงๆอยู่บัดนี้ มันเปิดเลี้ยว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 รถมันสิชนแล้วเลขแล่นเลยเลขแล่นใส่หน้าคนเลย ในใจก็ว่าเห็นคักอยู่แล้ว ว่าสามตัวล่ะ ตัวแรกนี่มีสามอยู่ ลอยมา บัดนี้มันเป็นตัวนี้ก็วนขึ้นมาเป็นศูนย์บัดนี้ กลับมา เป็นห้าแดงๆรถก็เลี้ยวใส่หน้าเลยบัดนี้ รถเครื่องคันนั้นล่ะ มันมีขึ้นไว้ มันใกล้จะออกแล้วบ่ว่า กันงวดนี้ละแต่วันนี้ซื้อได้งวดนี้
3ตัวเลยนะครับเนาะคุณตาเนาะ
สามตัวเลยล่ะ
ลอยมาเลยว่าซั่น
ลอยมาเลยตัว
305นะครับเนาะ
305
บ้านนี้บ้านเลขที่คุณตาเนาะครับเนาะอันบ้านเลขที่ใดเนาะคุณตา
บ้านเลขที่นี่176 76
176นะครับเนาะ ซึ่งงวดนี้ถือว่าคุณตาถือว่าเป็นฝัน
เป็นฝันว่าสิเขาอยู่หลังงวด
ฝันดีเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิได้ไปทั้งสวรรค์ทั้งนรกเนาะคุณตาเนาะ
เพราะงวดก้อนก็ถือแล้วนะ งวดก้อนก็ถือแล้ว
ครับผม
งวดนี้ก็คง ว่าบ่พลาดล่ะ คิดว่านะ
ถือว่าลอยมาแดงจึ่งคึ่งเลยแล้วเนาะ
ลอยมาในถนนเลยลอยนิดหน่อย ลอยมาถนนเลย
305เนาะครับเนาะ
วนมาเห็นสาม วนมาแล้วเห็นศูนย์ มาเนี่ยมาก ถ่ายมาหารถเครื่องกับมันเปิดไฟมันเป็นตัวเรียกได้ครึ่งเลยนะลอยไปเทีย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  ลอยมาในถนนเลยเด้มันรถก็เลี้ยวใส่หน้าเลยวันนี้ เสด็จก็คือเลยหูเมียเสด็จเลย
เลยตื่นเลยเนาะครับเนาะคุณตาเนาะ
ว่า คักปันอยู่ว่า เสด็จเลยเด้
วันนี้นะครับเนาะสิได้มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณตาเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะคุณตาก็คือฝันนะครับได้ไปสวรรค์ได้ไปเที่ยวนรกเห็น ญาติพี่น้องนะครับเนาะที่เพิ่นได้เป็นทั้งเทวดาหรือว่าได้เป็นยมทูตเนาะ
ญาติพี่น้องเห็นหมด น้องยมทูต
อีกผู้หนึงเพิ่นก็ว่า
ตัวนี้เป็นเรื่องจริงเลยฝันจริงเรื่องจริง
ถวายของใหญ่นะครับเนาะ
ได้ขึ้นสวรรค์ไปลองยมทูต
แล้วก็ได้ ขึ้นสวรรค์นอนของใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ได้ขึ้นไป
พ่อใหญ่นั่นล่ะ พ่อใหญ่ทวด
บัลลังก์เนาะนะครับเนาะทั้งชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับเนาะ
ชั้นสามชั้นสามเป็นเทวดา
บาดนี้ บัดพอลงมาบัดสุดท้ายนะครับ
เขา
มาฝันเห็นเป็นตัวเลข
จะดึงลงมาอีก ลงมาว่าฝันอีกบัดนี้ มาหอถนนมันรถแล่นละตัดหน้าบัดนี้
ก็เลยได้ตัวเลขเนาะครับเนาะ
รถเครื่องนี่ได้ตัวเลขมานี่
บาดนี้นะครับกับตัวเลขของคุณตาก็คือเลขความฝันนี่ก็305นะครับผมก็สิว่าตัดเลน2ตัวก็จะเป็น30 35หรือว่าสิเป็น05นะครับแล้วก็สำหรับบ้านเลขที่บ้านของคุณตานี่ก็176นะครับถ้าว่าตัดเลน2ตัวก็คือ17 16 76 นะครับผม
ไว้ เดินขึ้นมาเลยแล้ว แจ้ง ว่าจะนอนบ่หลับขึ้นไปสวรรค์ อีเจ้
ถือว่าเป็นฝันที่ดีนะครับเนาะ
ก็ฝันว่าเป็นมงคลอยู่ ก็ฝันเป็นมงคลอยู่
ครับผมมงคลที่ดีนะครับเนาะเอาละสำหรับคลิปนี้นะครับสิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ